ฉายาเครื่องจักรสีแดง เป็นสมญานามที่สื่อถึงรูปแบบการเล่นที่มีระเบียบวินัยสูง มีความต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพในการเอาชนะคู่ต่อสู้ และคว้าแชมป์ต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ แต่ลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์ยังห่างไกลจากคำว่า เครื่องจักรสีแดงที่ทำงานอย่างราบรื่น ปัญหาที่น่าเป็นห่วง อันดับต้นๆ คือระบบเพรสซิ่งที่แทบจะไม่เกิดขึ้นเลย Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Liverpool Corner ครับ ทีมของอาร์เนอร์เปิดซีซั่นแบบกระท่อนกระแท่นครับ ต้องพึ่งพาประตูสำคัญในการคว้าชัยชนะช่วงท้ายเกม แล้วก็แพ้ สาม เกมรวดก่อนจะเบรกทีมชาติ แต่ลิเวอร์พูลยังรั้งอันดับที่สองบนตารางพรีเมียร์ลีกนะครับ ปัญหาต่างๆอาจจะถูกซ่อนไว้ครับ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆเยอะแยะมากมายในแนวรุก แต่ที่น่ากังวลคือการเพรสซิ่งครับ การเล่นขณะที่ไม่ได้ครองบอล ซึ่งเป็นหัวใจหลักของฟุตบอลสมัยใหม่ เจมส์ นอลตันครับ นักข่าวสายลิเวอร์พูลที่ทำงานให้กับ Morning Star และก็ Forbes ให้ความเห็นว่าลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์นั้นยังห่างไกลจากคำว่าเครื่องจักรสีแดงที่ทำงานอย่างราบรื่น โดยปัญหาที่น่าห่วงลำดับต้นๆ นอลตันบอกว่านั่นคือระบบเพรสซิ่งครับ ที่ไม่เป็นไปตามแผน หรือแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย เพรสซิ่งมีความสำคัญ เพราะถ้าหากว่าเพรสซิ่งไม่เป็นระบบ จะส่งผลกระทบทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับ นอลตันยกแมตช์ที่แพ้เชลซีเป็นตัวอย่างครับ ซึ่งลิเวอร์พูลนั้นขาดการประสานงานที่ดี โซบอสไลมิดฟิลด์ตัวรุกต้องวิ่งไล่คู่แข่ง สามถึงสี่ คนติดต่อกัน โดยไม่มีเพื่อนร่วมทีมมาช่วยสนับสนุน ซึ่งไม่ใช่เพรสซิ่งที่ถูกต้องครับ แต่เป็นการใช้พลังงานอย่างเปล่าประโยชน์ของนักเตะคนหนึ่ง ระบบเพรสซิ่งที่ดีต้องไม่พึ่งพาผู้เล่นคนใดคนหนึ่งครับ แต่ต้องทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อจำกัดพื้นที่และแย่งบอลกลับมาอย่างรวดเร็ว อาร์เนอร์จึงต้องเร่งแก้ไขการเล่นที่ผิดเพี้ยนนี้ตามมุมมองของนาวตันนะครับ อาจเป็นสถิติที่รวบรวมจากตัวอย่างน้อยไปครับในซีซั่นนี้ก็คือพรีเมียร์ลีกเจ็ดนัด แต่สถิติหลายอย่างนั้นชี้ชัดไปในทิศทางเดียวกันครับว่า เพรสซิ่งของลิเวอร์พูลนั้นลดความเข้มข้นลงอย่างเห็นได้ชัด เช่นการแย่งบอลสำเร็จใน Final Third ลดลงจาก สี่จุดห้า ครั้ง ต่อ เก้าสิบ นาทีในฤดูกาลที่แล้วเหลือ สามจุดเก้า ครั้งในฤดูกาลนี้ การผ่านบอลของคู่แข่งต่อ defensive action ของลิเวอร์พูลเพิ่มขึ้นครับจาก แปดจุดเก้า ครั้งเป็น เก้าจุดสี่ ครั้ง และ sequence การ pressing นั้นลดลงครับจาก สิบสองจุดหก ครั้งเหลือแค่ สิบจุดสี่ ครั้ง ยังมีอีกจุดหนึ่งที่นัลตันยกขึ้นมาสนับสนุนทัศนะส่วนตัว ก็คือสถิติการเล่นเกมรับต่อ เก้าสิบ นาทีของ สอง เซนเตอร์แบ็กตัวหลักที่เพิ่มขึ้นทั้งคู่ครับ ฟานไดค์จาก แปดจุดหนึ่ง ในฤดูกาลที่แล้วครับ ขึ้นมาเป็น สิบเอ็ดจุดสาม ส่วนโกนาเต้ครับ จาก หกจุดเก้า ขึ้นมาเป็น แปดจุดหก ตัวเลขนี้ตีความหมายได้ว่าการเพรสซิ่งหรือการป้องกันจากแนวหน้านั้นล้มเหลวครับ ทำให้คู่เซนเตอร์ต้องทำงานหนักมากขึ้นในพื้นที่ที่ลึกกว่าเดิม อย่างไรก็ตามครับ นัลตันนั้นยอมรับว่าเพรสซิ่งที่ไม่เข้าขาเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับ เพราะว่าอาร์เนอร์กำลังสร้างทีมใหม่แบบยกชุดในตลาดเดียว เวียช เคอร์เคส ฟิมปง เอกิติเก้ และก็อีซัก ไม่ได้มีนิสัยเพรสซิ่งติดตัวมาจากสโมสรเก่า หรือมีความคุ้นเคยน้อยกว่าบรรดาผู้เล่นเก่าของเยอร์เกนคล็อป ซึ่งต้องใช้เวลาเรียนรู้ระบบของอาร์เนอร์ นอตันยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนอย่างนักเตะอย่างฟาบินโญและก็โรเบอร์สันครับที่ต้องใช้เวลาหลายเดือนในการปรับตัวเข้ากับระบบของคล็อป แต่กลุ่มลูกทีมใหม่ของอาร์เนอร์ที่เข้ามาณตอนนี้นั้นกลับไม่มีช่วงเวลาแบบนั้นนะครับเพราะว่าถูกส่งลงสนามในฐานะตัวหลักทันที นี่อาจจะยังไม่ถึงขั้นวิกฤตนะครับแต่เป็นปัญหาเร่งด่วนที่กุนซือดัชจะต้องแก้ไข เพราะอย่างที่คล็อปเคยบอกเอาไว้ครับว่า counter pressing คือการสร้างสรรค์เกมรุกที่ดีที่สุด การปรับความเข้าใจและการประสานงานในเวลาที่ไม่ได้ครอบครองบอลจึงเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดสำหรับอาร์เนอร์ครับในการเปลี่ยนลิเวอร์พูลให้เป็นเครื่องจักรสีแดงที่ไร้เทียมทานอีกครั้งในมุมมองของนาวตัน ส่วนเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรครับ pressing เราลดลงไปหรือเปล่า มีอะไรที่ควรจะต้องแก้อีกบ้าง พูดคุยกันได้ครับ นี่เป็น Liverpool Corner ใน อี พี นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้